ใช้ไฮไลท์ถูกสี จำเป๊ะกว่าสูตรอื่น สีเขียว สีที่ผ่อนคลายและช่วยเพิ่มสมาธิ นำไปใช้เน้นลิสต์รายการคำถาม ตัวเลขหรือลำดับต่างๆได้ แต่ข้อความยาวๆก็เน้นได้ เช่นพวกคำอธิบาย นิยาม หรือความหมายศัพท์ ช่วยทั้งเรื่องจำและก็สบายตาเวลาอ่าน สีชมพู ให้ความรู้สึกสดใส อบอุ่น สงบ และเหมาะกับการเน้นคำสั้นๆ เช่น ชื่อคน สถานที่ หรือวันที่ต่างๆที่สำคัญ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เน้นจำพวกคำตอบของคำถามว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ สีสดๆแบบนี้ ยังไงก็จำติดใจไม่มีลืม สีฟ้าใช้กับข้อความประโยคสำคัญ หรือข้อความที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆอ่าน ใช้สีฟ้าเน้นไปเลย เพราะสีฟ้าให้ความรู้สึกสงบ น่าเชื่อถือ และยังกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างดีทีเดียว สีส้ม เป็นสีสดใส เห็นแล้วสะดุดตา ดังนั้นควรใช้สีเน้นจำพวกใจความสำคัญ เช่น ตัวอย่าง หรือประโยคเปรียบเทียบ จะช่วยทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ ขอบคุณครับ